Let me talk to you. Let me talk to you. Let it rain. Let me talk to you. Come on. Shawty had them apple bottom jeans with the fur. The whole club was looking at her. She hit the floor. She hit the
วันนี้ก็มาอยู่กับเกม 12 หางนะครับ นี่ก็จะมา PVP กันนะครับ เขาวิ่งหนีเขากลัวไงเขากลัว อันนี้ดารารับเชิญ DB Base แต่คือ P นะครับ P Special นะครับ ก็จะมา PVP คน P 3 รอบ P ครับ ทักทายหน่อยก็ได้นะครับ
สวัสดีครับ
น่า มาเลย พี่อย่าเกียนดิ รอ SP หมดก็ได้วะ
ไม่ได้เรียน อุ้ย
เอ้ยโอ้ยวิ่งไวจังวะ เนื้อพี่ โอ้โห
อุ้ยว้าว
โอ้แพ้เอาไม่สู้ไม่ได้เว้ย เอาไม่เอา ทีม2วิน มาอยู่รอบที่2แล้วนะครับ ไม่ชาร์จ SP ต่อแล้วครับคุณพีครับ
เฮ้ยเอชาร์จเอชาร์จแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
อือหือ อือหือ เฮ้ยครับวิ่งเล่นไหมฮะกูวิ่งหนี เฮ้ย
โอ้ มีแรงดีตัวนะ
แม่งเหมือนจะแพ้อีกรอบแล้วพี่อ่อยให้ผมมั่ง อือหือท่าแต่ละท่านี้น่ากลัวจริงๆ โอ้โห คนวีครับ
มีการวิ่งดัก เอ้ยเกี่ยวตัว
โอ้ยกำลังรอดโอ้โนแพ้รอบที่2นะครับ มาแล้วครับอยู่ในรอบที่3นะครับแพ้คุณพี2 รอบแล้ว ผมจะแข่งกี่รอบไม่รู้เดี๋ยวรอดูเอา น่ะชาร์จอ่ะไหนบอกไม่ชาร์จไหนบอกไม่ชาร์จไหนบอกไม่ชาร์จ ไหนบอกไม่ชาร์จ
ในเรื่องเราเยอะ เรื่องเราเยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอื้อหือ เดี๋ยวมันมีของดี
มันมีเกาะสะท้อน เห็นไหมตีไม่เข้าแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเอาเตะต่อยว่าวต่อยว่าว
เฮ้ย
เฮ้ยลงท้ายด้วย2โอ้แม่งลงท้ายด้วย5ละ พี่ครับพี่ครับ พี่ครับพี่ตายอีกแล้วโอ้โห คุณพีก็เก่งจริงครับโอเค มายืนในรอบที่4ครับหลังจากผมแพ้ คุณอันไงวาวแดกแพ้คุณพีไป
เฮ้ยชึบ วิ่งหลบไปที
แพ้คุณพีไปสามรอบติด ไม่มียกเว้น ผมรอบนี้ผมจะเอาชนะให้ได้ครับ ว่ายังไงก็ตามนะครับ เป็นไงครับลัคกี้ขึ้นก็อย่างเงี้ยแหละพี่โอเคตัดคลิป
ชึบชาร์จกันอย่างนี้มันต้องชาร์จ อือหือ อือหือ มา นี่นี่ อืม เดี๋ยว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  ไปไหนแล้ววะตัว
skill โคตรแรง แรงมากทุกคนเอ้าไม่ตายอ๋อมีชุบชีวิตโอ้โห
อ๋อยังยัง
6%ขึ้นมาได้ไงไม่รู้ โอ้วิ่งเลยเลยก็ นั่นไงทุกอย่างก็เหมือนเดิม 6% กู ทำอะไรไม่ได้เลยผมยอมแพ้ครับโอเค See again free time โอเคจบ